หน้าที่ 46 เรื่องของพระเถระชื่อว่าลกุณตกะภัททิยะ คือท่านมีร่างกาย เล็กๆนั่นเอง อันว่าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภซึ่งพระเถระชื่อว่าลกุณตกะภัททิยะ ตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่านัตตินะเถโรโหติดังนี้เป็นต้น ดังจะกล่าวโดยพิสดารในวันหนึ่ง แล้วก็เป็นประโยคลักษณะ ครั้นเมื่อพระเถระนั้น ไปแล้วสู่ที่เป็นที่บำรุงซึ่งพระศาสดาเราแปลตัวนี้เป็นวิกฤตกตาด้วยเป็นผู้สักว่าหลีกไปแล้วเดี๋ยวอุภาคคือสันติมีอยู่ อันว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้มีอันอยู่ในป่าเป็นวัด ฉะนั้นตัวนี้จะเป็นว่ามีอันอยู่ในป่าเป็นวัดหรือมีอันอยู่ในป่าเป็นปกติได้สองอย่างอันว่าภิกษุทั้งหลายผู้มีอันอยู่ในป่าเป็นวัด มี30 รูปเป็นประมาณ เห็นอยู่นั่นเทียวซึ่งพระเถระนั้น มาแล้วถวายบังคมแล้วซึ่งพระศาสดานั่งแล้ว อันว่าพระศาสดาทรงเห็นแล้วซึ่งอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์ ของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ตรัสถามแล้วซึ่งปัญหานี้ว่า อันว่า เธอทั้งหลาย ย่อมเห็นซึ่งพระเถระรูปหนึ่งผู้ไปแล้วจากที่นี้หรือดังนี้ อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายย่อมไม่เห็นอย่างนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสถามแล้วว่า อันว่าพระเถระนั้นโวอันท่านทั้งหลาย เห็นแล้วมิใช่หรือดังนี้เป็นกรรมวจกอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายเห็นแล้วเห็นแล้วนะมหาวิภัตของอาจารย์เห็นแล้วซึ่งสมณเณร รูปหนึ่งดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่าดูความภิกษุทั้งหลาย อันว่าพระเถระนั้นเป็นสมณเณรโหติ ย่อมเป็นณหาไม่ได้ อันว่า ภิกษุนั้น เดี๋ยวก่อนดิ อ๋อเห็นแล้วซึ่งสมณเณรรูปหนึ่ง ก็คืออันว่า ผู้ไปแล้วเห็นแล้วซึ่งสมณเณรรูปหนึ่ง อันนี้ถามว่าเห็นพระเถระไหม นั้นแปลว่าโสนี่ถูกแล้วอันว่าพระเถระนั้นเป็นสมณเณร ย่อมเป็น หาไม่ได้ อันว่า พระเถระนั้น เป็นพระเถระ <laughs> ย่อมเป็น
สามเณรนะ
เดี๋ยวก่อน
ว่าสามเณรนะ
เดี๋ยวก่อนดิทำไมมันเดี๋ยวก่อนนะเขา เห็นแล้วซึ่งสมณเณรรูปหนึ่ง อย่างนี้อันว่าพระศาสดาตรัสว่าดูก่อนภิกษุหลายอันว่า พระเถระนั้น เป็นสมณเณรย่อมเป็นหาไม่ได้ แต่ก็อันว่า พระเถระนั่นเป็นเถระย่อมเป็นเอางี้แหละเอาสองเถระแล้วกัน ต่อมา อันว่าภิกษุหลายทูลถามแล้วว่าข้าแต่พระผู้เจริญ อันว่าพระเถระ อันว่าพระเถระนั้น ขึ้นมาแล้วโสเถโรเอาพระเถระละไม่เอาอย่างนี้ละ อันว่าพระเถระนั้น เป็นผู้เล็ก เกินเปรียบสังคมภาค โหติย่อมเป็น อย่างนี้คือเอาให้เป็นประโยชน์ให้ได้อันว่าพระเถระนั้นเป็นผู้เล็กเกินเปรียบโหติย่อมเป็นดังนี้ อันว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันว่าเราอหังว่าเราวัฏามิย่อม เรียกหรือย่อมกล่าว เถโรอิติว่าเป็นเถระ ดังนี้ นิสินนะมัตเกนะโยกรณีนะเข้ามา ด้วยเหตุ สักว่า นั่งแล้ว เอาการณีนะเข้ามา ด้วยเหตุสักว่านั่งแล้ว บนอาสนะของ พระเถระ เพราะความที่แห่งตนเพราะความที่แห่งตนเป็นคนแก่หาไม่ได้ ถามว่าเราดูก่อนภิกษุหลายอันว่าเราย่อมเรียกว่าเป็นเถระดังนี้ ด้วยเหตุสักว่านั่งแล้วบนอาสนะของเถระเพราะความที่แห่งตนเป็นคนแก่ หาไม่ได้ ส่วนว่า อันว่า บุคคลใด รู้ตลอดแล้วซึ่งสัจจะทั้งหลาย ตั้งอยู่แล้วเป็นโคภาคนะตั้งอยู่แล้วหรือดำรงอยู่แล้ว ในความเป็นแห่งบุคคลผู้ไม่เบียดเบียนในความเป็นแห่งบุคคลผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งมหาชนอันนี้หากเป็นจติกรรมะในอหิสกะในอุปัจจัย ตั้งอยู่แล้วในความเป็นแห่งบุคคลผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งมหาชน อันว่าบุคคลนี้ ชื่อว่าเป็นเถระแล้วก็โหติย่อมเป็นอิติดังนี้ได้ตรัสแล้วซึ่งคาถาทั้งหลายเหล่านี้ว่า แปลประโยคนี้ก่อน ฉะนั้นอาสาตัวนี้ เราจะเอาอาสาตัวนี้เป็นกลุ่มผ้า แปลว่าพึงเป็น ไม่เอาเป็นของบุคคลนั้นหรืออะไรทั้งสิ้นเอาอาสาเป็นกลุ่มผ้า เราจะเอาซิโลเป็นตัวประธาน ไม่เอาปริตังเป็นตัวประธาน ซิโลตัวนี้แปลว่าอันว่าศีรษะหรือว่าผมก็ได้หรือศีรษะก็ได้ ศีรษะ นี่ อันว่า ผมหรือว่าศีรษะ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ปณิตัง เป็น อวัยวะแก่ แก่หรืองอก งอก งอกงอก งอกแต่
ก็บอกคือแก่
งอกงอกเฮ้ยเป็นหัวหินมันงอกแล้วนี่ แต่นั่นคืออันว่าผมเป็น เป็นอวัยวะงอกหรือก็อาสะพึงเป็นเยนะกรณีนะเพราะเหตุใด อันว่าบุคคล เป็นเถระย่อมเป็น เพราะเหตุนั้นหาไม่ได้ อันว่าวัยของบุคคลนั้น แก่รอบแล้วแปลตรงกันนะแล้วตัวนี้ขึ้นมาทานมาใหม่ อันว่าบุคคลนั้นอันเราย่อมกล่าวว่า อะไร
คนแก่เปล่า
ผู้แก่แล้ว เปล่าผู้แก่แล้วเปล่าดังนี้ เข้าใจไหมหน้านี้อีกครั้งหนึ่งเราต้องแปลไว้อย่างนี้ก่อน อันว่า ผม
เป็นอริย
เป็นอวัยวะงอ พึงเป็นเพราะเหตุใด อันว่าบุคคลเป็นเถระย่อมเป็นเพราะเหตุนั้นหาไม่ได้ อันว่าวัยของบุคคลนั้นแก่รอบแล้วผู้ภาคเลยนะตัวนี้กิตบทกับตัวจบ คือบรรทัดมาใหม่อันว่าบุคคลนั้น อันเรา ย่อม กล่าวว่าผู้แก่แล้วเปล่าดังนี้แล้วก็ไปกระจาย อีกหน้าหนึ่ง อันว่าสัจจะด้วย อันว่าธรรมด้วย อันว่าความไม่เบียดเบียนด้วยจะทับสมัยหิงสาคนไหนอันว่าความไม่เบียดเบียนด้วย อันว่าความสำรวมด้วย
ด้วย
อันว่าความฝึกด้วยอันนี้คุณภาคคืออธิ อธิมีอะไรต้องเอการะบุ มีอยู่ ยัมหิปุคลังหิในบุคคลใดฉะนั้นตัวประธานมี1 2 3 4 5ครบได้จางหมดเลยแล้วอธิคุณภาค อันว่าสัจจะด้วยอันว่าธรรมด้วยอันว่าความไม่บิดเบียนด้วยอันว่าความสำรวมด้วยอันว่าความฝึกด้วยมีอยู่ในบุคคลใด อันว่าบุคคล
คนนั้นแหละ
นั่นแหละนี่ อันนี้แปลเป็นอีกหนึ่งประโยคเป็นผู้มีมลทินอัน ขจัดแล้วหรือคลายแล้วเป็นผู้มีมลทินอันคลายแล้ว ในเรื่องก่อนนู้นแปลว่าขจัดแล้วอันนี้คลายแล้วได้ เป็นผู้มีมลทินอันคลายแล้วเป็นนักปราชญ์นักคุมภาคนะ ย่อมเป็น เพราะประโยชน์ต่อมาเขามีโสอยู่แล้วโสปุคคลบุคคลนั้น มายาอันเรา แล้วก็ อุจติย่อม กล่าวก่อนหรือย่อมเรียกก่อนว่า เถระ ดังนี้ดังนี้ ครั้งหนึ่งอัตวานานี้อันว่าสัจจะด้วยอันว่าธรรมด้วยอันว่าความไม่เบียดเบียนความไม่เบียดเบียนด้วยอันว่าความสำรวมด้วยอันว่าความฝึกด้วยมีอยู่ในบุคคลใด อันว่าบุคคลนั้นแหละเป็นผู้มีมลทินอันคลายแล้วเป็นนักปราชญ์ย่อมเป็นอันว่าบุคคลนั้นอันเราย่อม เรียกก่อนว่า เถระดังนี้ ดังนี้ฉะนั้นเถโรข้างในจะแปลว่าเป็นเถระหรือเถระเฉยๆก็ได้ หรือย่ออันว่าก็ได้ได้หมด แล้วก็ปิดดังนี้ดังนี้ แล้วก็ตั้งอัด แรกจะอยู่แค่นี้ อัตโถอันว่าอัด ว่า ฉะนั้นส่วนนี้อยู่แค่ตรงนี้นะอันว่าอัดว่าอัตโถข้างหลังนี่คืออธิบายของอันนี้ อัตโถอันว่าอิติว่าฉะนั้นมีอยู่ตรงนี้อิติตบทกับอัตโถตรงนี้ ปริณโตแปลว่าอะไร
แก่รอบ
ข้างบนในแก่รอบ อันนี้ปริณโตอันนี้แปลว่า
น้อมไป
น้อมไปแล้ว น้อมไปแล้วหรือน้อมไปรอบแล้ว ห้ามใส่ตัวอนะพิตกตามานะ ตัดเลย อันไวหรืออัญชลาอะไรไม่ต้องใส่มานะ เพราะประโยคนี้ใน คาถามันแปลเป็นกัตตุวจก มันแปลเป็นแก่รอบแล้วแปลเป็นกัตตุวจกฉะนั้นแค่อาจจะมาแก้เป็นกรรมวจกไป เดี๋ยวจะผิดไป ฉะนั้น อัญชลาหรืออันไว ตัดทิ้งไปห้ามใส่มาแปลเลย อันว่าอาจว่า น้อมไปรอบแล้วจบเลยดังนี้ แล้วก็ในบททั้งหลายเหล่านั้นหนา แห่งบทว่าปริปโกดังนี้แล้วก็อธิบายว่า อันนี้ก็ถึงแล้ว ซึ่งความเป็นแห่ง
ผู้เจริญ
ซึ่งความเป็นแห่งบุคคลผู้เจริญแล้วจากนั้นพุทธะคือตามปัจจัย อันว่าอธิบายว่า ถึงแล้วซึ่งความเป็นแห่งบุคคลผู้เจริญแล้วแล้วก็ดังนี้จบเลย ต่อมา อันว่าอาจว่า อันนี้ก็ตัวที่อยู่ในอิติตัวนี้นี่ ก็คือเราแปลว่าผู้แก่แล้วเปล่าฉะนั้นตัวนี้ก็แปลว่าชื่อว่าผู้ไปเลย อันว่าอาจว่าชื่อว่า ผู้แก่แล้วเปล่า เพราะความไม่มีแห่งธรรมทั้งหลาย อันเป็นเครื่องกระทำซึ่งความเป็นแห่งพระเถระ ในภายใน ดังนี้แห่งบทว่าโมฆะชิโนดังนี้ ก็คือแปลเป็นลูกโซ่ไปหาข้างหน้าได้เลยชื่อว่าผู้แก่แล้วเปล่าเพราะความไม่มีแห่งธรรมทั้งหลาย อันเป็นเครื่องกระทำซึ่งความเป็น พระเถระในภายในดังนี้แล้วก็เข้าบทตั้งแห่งบทว่าโมฆะชิโนดังนี้ แล้วก็ อันว่าอาจว่า ไอ้ตัวประธานมันจะมีอยู่สองชุดคือนี้ แต่ว่าข้างใน นี่ข้างในจะมีโสรสหิอากาลิหิปฏิวิทา จตุ พิทะสัจจังอันนี้หนึ่งชุด อันว่า สัจจะนี่อันว่าสัจจะนี่ ชื่อว่ามีอย่างสี่ เหมือนคำว่าชื่อว่ามาเพราะว่าข้างหน้ามันจะแปลว่าเพราะ อันว่าสัจจะชื่อว่ามีอย่างสี่ เพราะความที่แห่งสัจจะนั้น เป็นสัจจะอันตน รู้ตลอดแล้วโดยอาการทั้งหลาย16ด้วย อันว่าสัจจะ แล้วก็ต้องชื่อว่าลงมาตรงจตุพิทะชื่อว่ามีอย่างสี่เพราะความที่แห่งสัจจะ เป็นของ อันตน รู้ตลอดแล้วโดยอาการทั้งหลายหินะมันเป็นหิกับอาการเลหิมันแยกวิภัตติออกได้ต้องแปลออกตรงวจนะตรงนี้ก่อนด้วยเพราะความที่แห่งสัจจะเป็นสัจจะอันตน รู้ตลอดแล้วโดยอาการทั้งหลาย16แล้วก็ด้วย ต่อมา ญาเนนะสัจจิกตตานววิโทโลกุตตรธรรมโมจะแค่นี้ อันว่าธรรม ใช่ดิอันว่าโลกุตตรธรรมอันว่าโลกุตตรธรรม อันนี้ก็คืออันชื่อว่ามีอย่างเก้า เพราะนั่นแปลว่าเพราะอันชื่อว่ามีอย่างเก้า เพราะความแห่งโลกุตตรธรรมนั้นอันตนกระทำให้แจ้งแล้วด้วยญาณ ด้วย ก็อธิมีอยู่ในบุคคลใด มองออกไหม แปลส่วนเกี่ยวข้องกับตัวประธานที่ก็จะให้หมดทั้งสอง จากแล้วค่อยไปอธิเข้าไปหาในยามิบุคลี อันว่าสัจจะชื่อว่ามีอย่างสี่เพราะความที่แห่งสัจจะนั้นอันตนรู้ตลอดแล้วโดยอาการทั้งหลาย16ด้วย อันว่าโลกุตตรธรรมชื่อว่ามีอย่างเก้าเพราะความที่แห่งโลกุตตรธรรมนั้นอันตนกระทำให้แจ้งแล้วด้วยญาณด้วย แล้วก็มีอยู่ในบุคคลใดแล้วก็จบดังนี้แห่งบทว่า สัจจัญจะดังนี้ แล้วก็ถ้ามันมีเอตังอยู่ท้ายหรือมัตตะ อยู่ท้ายแบบนี้ จากนั้นตัวนี้เราไม่ต้องตั้งอ่านเราจะเอาเอตังตัวนี้เป็นตัวเปิดอิติเอตังก็โยกประทังหรือวัจนะเข้ามาอันนี้โยกประทังแล้วกัน เอตังประทัง อ่านว่าบทนั่นว่า อหิงสา ดังนี้ แล้วก็แปลเทศนามตัง เป็นวิกติกตาในโหติ เป็นบทสักว่าเทศนา โดยความเป็นคืออันไม่เบียดเบียน ก็ย่อมเป็น อีกครั้งหนึ่งอันว่าบทนั่นว่าอหิงสา ดังนี้ เป็นบทสักว่าเทศนาโดยความเป็นคืออันไม่เบียดเบียนย่อมเป็น แล้วก็อันนี้ไม่มีบทตั้งแต่มีอัตโถ ให้ไปว่าอัตโถว่าอธิบายว่า ก็ อันว่าอัปปมัญญาภาวนา แม้มีอย่างสี่
อย่างสี่
มีอยู่
มีอยู่
ในบุคคลใดจากนั้นเป็นเอกานะอัปปมัญญาจะเป็นเอกา อันก็อันว่าอัปปมัญญาภาวนาแม้มีอย่างสี่มีอยู่ในบุคคลใด ดังนี้ก็จบ ประโยคอธิบาย ประโยคต่อมา ไอ้สัญญโมธโมอันนี้คือตัวประธานในคาถา ตัวประธานในคาถาแล้วก็บทข้างหลังมันคือลิงคาถาทั้งหมดเลยฉะนั้นอันนี้คือไม่ต้องอ่านเช่นกันแต่นั้นอิติจะแปลว่าชื่อว่าเข้าไป นี่อันว่าศีล ด้วยนั่นเทียว อันว่าความสำรวมซึ่งอินทรีย์ด้วยจะทับศัพท์ว่าอินทรีย์สังวรด้วยก็ได้อันว่าศีลด้วยนั่นเทียวอันว่าอินทรีย์สังวรด้วยนี่ชื่อว่าสัญญโมธโมนั้นไม่ต้องอ่านแต่มันชื่อว่าเข้าไป ตัวที่อยู่ในอิติกาแปลทับศัพท์มาเลยเป็นภาษาบาลีนะ อ่านว่าศีลด้วยนั่นเทียว อินทรีย์สังวรด้วยชื่อว่าสัญญโมธโม แล้วก็อ่านว่า นี่ ถึงตรงไหนถึงตรงนี้ อันนี้มันคือตัวไหนมันคือตัวนี้ ฉะนั้นตัวนี้แปลเป็นวิกติกตาตัวนี้เราแปลเป็นวิกติกตาเช่นกันอ่านว่า เป็นผู้มีมนทินอัน นำออกแล้วเป็นผู้มีมนทินอันนำออกแล้ว โดย
มัคยา
มัคคญาณแล้วก็จบดังนี้แห่งบทว่าวันตะมะโลดังนี้ อันนี้ก็เหมือนเดิมเอ๊ะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้เป็นประธานใช่ไหมมันเป็นวิกติกตาต้องตั้งอ่าน แล้วมันแปลว่าเป็นใช่ไหมใช่แปลเป็นวิกตาตัวนี้แปลเป็นวิกติกตาเช่นกัน อันว่าเป็นผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยปัญญาเป็นเครื่องทรงจำไว้แล้วก็จบดังนี้แห่งบทว่าเทโรดังนี้ และบทตั้งสุดท้าย อ่านว่าบุคคลนั้น
คนนั้น
อันนี้อยู่ในกาต้องเป็นพระควตาแต่อยู่ในคาถาคืออันเรา อันว่าบุคคลนั้นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมตรัสเรียกก่อนว่า เถระดังนี้ เพราะความที่แห่งบุคคลนั้นเป็นผู้มาตามพร้อมแล้วนิยมธรรมเมหิขึ้นมาด้วยธรรมทั้งหลายอันเป็นเครื่องกระทำซึ่งความเป็นแห่งบุคคลผู้มั่นคง เหล่านี้ เพราะความที่แห่งบุคคลนั้นเป็นผู้มาตามพร้อมแล้วด้วยธรรมทั้งหลาย อันเป็นเครื่องกระทำ
กระทำให้
ซึ่งความเป็นแห่งบุคคลผู้มั่นคงเหล่านี้แล้วก็ปิด ดังนี้ แห่งบทว่าเทโรดังนี้ ฉะนั้นตรงนี้โยกปุคโลขึ้นมา ใส่พระกตาเป็นตัวอนะปิฎกตาอันบุคคลนั้น อ่านว่าผู้มีพระเจ้าย่อมตรัสเรียกก่อนก่อนคือปากตัวนี้ปาก อ่านว่าผู้มีพระเจ้าย่อมตรัสเรียกก่อนว่า ข้างในนี้จะแปลเถโรเฉยๆว่าเป็นเถระว่าเป็นว่าเถระหรือเป็นเถระหรือว่าเถระได้หมดย่อมตรัสเรียกผมแปลไม่ออกอะไรแล้วกันย่อมตรัสเรียกว่าเถระ อย่างนี้แต่เพราะความที่เห็นบุคคลนั้นเป็นผู้มาตามพร้อมแล้วอันนี้ย่อมทำเมหิกมาด้วยธรรมทั้งหลาย อันเป็นเครื่องกระทำอันนี้ซึ่งความเป็นแห่งบุคคล ผู้มั่นคงแล้วก็เหล่านี้แล้วก็ดังนี้แล้วก็ปิดแห่งบทว่าเทโร อย่างนี้